บังบอลวันนี้ขอเสนอจู๊ด เบลลิงแฮม กัปตันทีมคนที่ 3 ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หากนึกถึงกัปตันทีม ภาพจำในหัวแฟนกีฬาคือ บุคคลที่มีภาวะผู้นำสูง ใจถึงพึ่งได้ รวมถึงความมีวุฒิภาวะสูง แต่สำหรับจู๊ด เบลลิงแฮม กองกลางอนาคตไกลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับคว้าปลอกแขนกัปตันทีมลำดับที่ 3 มาสวมได้ในวัยเพียง 19 ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มาโกรอย และมัตฮุมเมล จะยังคงเป็นกัปตันทีมคนที่ 1 และ 2 ตามลำดับเช่นเคย ซึ่งทางเอดินเทซิสกุนซือหนุ่มวัย 39 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ประกาศหลังเกมอุ่นเครื่องที่แพ้บียาร์เรอัล 0-2 เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมาว่าเขาเป็นคนตัดสินใจมอบตำแหน่งนี้ให้เบลลิงแฮมด้วยตัวเองหลังแข้งวัย 19 ปี ประเดิมสวมปลอกแขนครั้งแรกในนาทีที่ 70 ของเกม ความจริงที่ว่าจู๊ด เบลลิงแฮมสวมปลอกแขนกัปตันทีมในช่วงท้ายเกมมันเป็นสัญญาณที่ดี เขาจะเป็นกัปตันคนที่ 3 ของเราในฤดูกาลที่จะถึงด้านตัวนักเตะเอง แม้ว่าจะยังเป็นดาวรุ่ง แต่ก็แสดงภาวะผู้นำออกมาให้เห็นบ้าง หลังเจ้าตัวออกมาเผย ถึงความกระหายในการเป็นผู้นำผ่านนิตยสารแมตช์เดย์ของดอร์ทมุนด์ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คุณต้องได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้นำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องแต่งตัวที่มีผู้เล่นและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผมวิ่งอย่างหนักเพื่อเพื่อนร่วมทีม ผมพยายามและทำให้ตัวเองอยู่ในแนวทางที่จะเข้าสกัดได้เสมอ ผมรู้ว่ายังมีวิธีการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมที่ดีกว่านี้ บางครั้งผมก็รู้สึกหงุดหงิดเกินไป และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องเรียนรู้ต่อไป มันเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีความรับผิดชอบในทีม และมันอาจจะดำเนินต่อไปอีกนาน ส่วนอนาคตของเบลลิงแฮม เจ้าตัวตกเป็นข่าวย้ายมายังลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายซีซั่นนี้อย่างหนักหน่วง แต่ทว่าต้นสังกัดดอร์ทมุนด์ได้ปฏิเสธข้อเสนอหลังจากที่พวกเขาขายเออร์ลิงฮาแลนด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก่อนหน้า ซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังเผยว่าดอร์ทมุนด์ได้ตั้งค่าตัวเบลลิงแฮมไว้ถึง 90 ล้านปอนด์ โดยลิเวอร์พูลยังคงเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ต่อกันด้วยที่ชาบี้ เอร์นันเดสยืนยันไม่ได้กดดันแฟรงกี้เดยองให้ย้ายทีม หลังส่งนักเตะลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเรอัลมาดริด 1-0 หากถามถึงมหากาพย์การย้ายทีมที่ยังไม่จบในซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าทุกคนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแฟรงกี้เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาเพราะจนถึงตอนนี้ตัวนักเตะเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ลงเล่นกับทีมใดในฤดูกาลหน้า เจ้าบนทุ่มมีความจำเป็นต้องขายอดีตลูกหม้ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินของสโมสร แม้ว่าพวกเขาจะปลดล็อกด้วยการขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดล่วงหน้าไป 95% หลังจากสโมสรคว้านักเตะระดับท็อปเข้ามาเสริมหลายคน แถมตอนนี้กำลังไล่ล่าตัวคุนเด้กองหลังจากเซบีย่าเข้ามาอีกรายด้วย รายงานระบุว่าบาร์เซโลนาตอบรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโร บวก add-on อีก 10 ล้านยูโร แต่มิดฟิลด์ชาวดัตช์ปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมงานกับอดีตนายเก่าอย่างเอริกเทนฮากเพราะเจ้าตัวต้องการอยู่ค้าแข่งกับสโมสรต่อไป บ้างก็ว่าเป็นเพราะเขาลงหลักปักฐานในเมืองบาร์เซโลนาได้แล้ว บ้างก็ว่าเขาต้องการเงินค่าเหนื่อยทั้งหมดที่สโมสรติดค้างอยู่ นั่นทำให้แฟรงกี้เดยองยังคงอยู่ในทัพอาซูกาน่าและร่วมเดินทางไปทัวร์ pre-season ที่สหรัฐกับทีมด้วย กระทั่งล่าสุดมีประเด็นเกี่ยวกับตัวเขาขึ้นมาอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องชนะเรอัลมาดริด 1-0 เมื่อชาบี้ เอร์นันเดสส่งเขาลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในครึ่งหลัง หลายคนจึงตั้งข้อสังเกตว่าโค้ชชาวสเปนิชพยายามกดดันเขาให้ย้ายทีมแบบอ้อมๆหรือเปล่า ร้อนถึงชาบี้ เอร์นันเดสจึงต้องออกมาให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ว่าเจ้าตัวไม่ได้กดดันเดยอง แต่มองว่านักเตะสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ ส่วนทางด้านแฟรงกี้เดยอง ผมไม่ได้ส่งข้อความอะไรทั้งนั้น ผมคุยกับเขา ผมชอบเขามากสำหรับผมเขาคือนักเตะคนสำคัญ แต่มันก็มีเรื่องสถานการณ์ทางการเงิน และกฎ Financial Fair Play เขาสามารถช่วยเราได้เยอะมากในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กผมชอบเขาในตำแหน่งนั้น ก่อนหน้านี้โจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแฟรงกี้เดยองคือนักเตะของเรา เราชอบเขามากๆ เราได้รับข้อเสนอทาบแฟรงกี้แต่เรายังไม่ได้ตอบตกลง เราอยากคุยกับเขาก่อน เพื่อดูว่าเขาต้องการอะไร เราต้องชี้แจงสถานการณ์ของทีมให้เขาฟังสำหรับบาร์เซโลนาคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพ 4 รายแล้ว ประกอบด้วยอันเดียส คริสเตนเซน ฟองเคซิเย่ ราฟินยา และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โดยใช้เงินไปทั้งสิ้น 103 ล้านยูโรทำให้พวกเขาต้องพยายามหาเงินเข้าสโมสรบ้าง และหนึ่งในทางเลือกนั่นก็คือขายแฟรงกี้เดยอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ข่าวในวันนี้ หากดูและชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบังบอลด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ @u ตอง1สำหรับคลิปนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ